เดี๋ยวเราเปิดรหัสรุ่นนี้ให้นะคะ รุ่นนี้กไก่วอแหวน7ค่ะ ฟังไซส์ดีๆนะคะ รุ่นนี้สีครีมไข่ไก่นะคะครีมไข่ไก่ตัวนี้เหลือแค่1ตัวเท่านั้นนะคะ เหลือแค่1ตัวเท่านั้นนะคะฟัง แค่1ตัวเท่านั้นนะคะ ใครใส่ไซส์ 42 อยู่นะคะ ใครชอบตัวนี้นะคะ รุ่นนี้กไก่วอแหวน7นะคะเซลให้ลูกค้า 1,450 บาทมีแค่ตัวเดียวค่ะนะคะ รุ่นนี้ปกติ 1,700 บาทนะคะ เป็นงานแขนระบายแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงปลายเนี่ยก็คือจะใช้ลูกไม้ที่มีเชิงของเขาเลยนะคะ ในการแต่ง เป็นงานผ้าแก้วนะคะ ใครที่ผิว sensitive นะคะ เป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานผ้าแก้ว มีโอกาสนะคะ ที่จะระคายเคืองผิว มีแค่บางท่านที่ไม่แพ้เนาะ อย่างดาเนี่ยก็นิดนึงนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าช่วงบริเวณไหล่รอยต่ออะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ที่อาจจะมีตัวเนื้อผ้าเนี่ยเข้าไปโดนผิวได้นะคะ ถ้าใครที่ sensitive ก็ไม่แนะนำนะคะ รุ่นงานงานตัวไหนนะคะ ที่มันเป็นงานผ้าแก้วเนี่ย ส่วนโอวัลตินมีไซส์ 44 ค่ะดาเซล 1,450 นะคะ ใครใส่ไซส์ 44 นะคะ มารับไปดูแลได้เลยนะคะ สีครีมโอวัลตินนะคะกไก่วอแหวน7นะคะกไก่วอแหวน7นะคะติดปะดึงให้ โอเคนะคะ สีครีมโอวัลตินค่ะกไก่วอแหวน7ไซส์ 44 นะคะ ไซส์ 44 ค่ะ สีขาวนะคะ สีขาวค่ะ สีขาว สีขาวก็ไซส์ 44 ค่ะกไก่วอแหวน7นะคะกไก่วอแหวน7สวยมากนะรุ่นนี้นะสีขาวนะคะ งานเป็นแขนระบายแบบนี้นะคะ สีขาว ด้านหลังให้ดูด้านหลังด้วย แล้วก็สีฟ้าค่ะ สีฟ้าคือไซส์ 38 นะคะ สีฟ้ามีไซส์ 38 ค่ะ เป็นฟ้าแบบว่าอมม่วงนิดนึงเนาะตัวนี้นะคะ อัญชันอะเหมือนฟ้าแบบอมม่วงๆอัญชันนิดนึงอะ คล้ายๆสีนะคะกไก่วอแหวน7อะ อันนี้ดาเซลนะคะ 1,450 แล้วก็สีชมพูค่ะ ชมพูนะคะ มีไซส์ 40 ค่ะ ชมพูมีไซส์ 40 ค่ะ ชมพูเขามีไซส์ 40 รุ่นนี้เซลล์ถูกมากนะ <coughs> นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ <coughs> นะคะ เปิดราคามา 1,700 บาทนะคะ รุ่นนี้นะคะ ตัวผ้าที่เอามาใช้นะคะ แล้วก็เชิงลูกไม้ที่เอามาแต่งรุ่นนี้นะ อันนี้ดาเซลเพราะว่ามันเหลือแค่ไซส์ละตัวเท่านั้นนะคะ สีเขียวมีไซส์ 36 ค่ะลูกค้า นะคะ ลูกค้าตัวเล็กที่สุดเลยนะคะ ก็คือไซส์ 36 นะคะ รอบอกเสื้อ 36 นิ้วนะคะ อันนี้สีเขียวนะคะ สวย สีเขียวก็สวยนะ กไก่วอแหวน7นะคะ 1,450 บาทนะคะ